หัวข้อหลักของเราในวันนี้ก็คือพรรคส้มกับการเลือกตั้งท้องถิ่น รับเฉพาะสมาชิกเท่านั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเอาความสั้นๆนะครับวันที่ถ่ายก็คือวันที่ ยี่สิบ เนาะเมื่อคืนก่อนวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์มันมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่จะถ่ายทอดเฉพาะสมาชิกชุมชนของพรรคประชาชนเท่านั้นนะครับก็คือใครก็ตามที่เป็นสมาชิกพรรคส้มเนี่ยก็จะได้สิทธิ์นะในการเข้ามาอยู่ใน Member Group กลุ่มนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้สมาชิกมีประมาณแสนคนนะครับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือเกือบหมื่นซึ่งผมก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในหมื่นเท่านั้นนะฮะที่มีโอกาสได้ดูคลิปนี้เนาะถ้าถามว่ามันคือคลิปอะไรมันคือคลิปที่คุณติ่งสรายุทธใจหลักนะครับเลขาพรรคเนี่ยเขามาพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับทั้งการเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันสรุปผลได้ว่าอย่างไรและการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับที่เป็นสนามการเลือกตั้งเทศบาลแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษก็คือคุณเฮงวิรเดชนะฮะว่าที่อบจ.ลำพูนเนาะทีนี้ถ้าถามว่าเอ้าแฟ้มแล้วถ้าเกิดว่าเราสมัครสมาชิกพรรคตอนนี้เนี่ยจะเข้าไปดูได้ไหมพอดีอยากดูอ่ะผมก็ต้องบอกตรงๆว่าเสียใจด้วยนะฮะเพราะว่าจากล่าสุดที่ผมเพิ่งเข้าไปดูตอนเช้าวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยมันถูกลบไปแล้วนะครับผมหาไม่เจอแล้วดังนั้นต่อให้คุณจะมาสมัครสมาชิกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับมันรับเฉพาะสำหรับคนที่แบบเป็นสมาชิกก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะแล้วก็ได้ดูเมื่อคืนจริงๆคลิปนี้ลงไม่ถึงสิบสองชั่วโมงลงหกโมงเย็นตื่นเช้ามาหายไปแล้วนะครับดังนั้นผมก็เลยขอถือโอกาสเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าข้างในเนี่ยเขาคุยอะไรกันทำไมมันถึงลับเฉพาะขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าชอบให้ผมเอาเรื่องราววงในมาเล่าอีกเนี่ยก็สนับสนุนรายการเข้ามาได้นะถ้าชอบเดี๋ยวทำอีกถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยช่วงแรกของรายการนะครับก็เป็นคุณติ่งสรายุทธใจหลักนี่แหละเขาเข้ามาสรุปผลเลือกตั้งอบจเนาะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเฮ้ยมันคุณเลขาพรรคเนี่ยเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าเราจะแพ้ไปหลายที่อ่ะชนะแค่ที่เดียวเนี่ยแต่ว่าคะแนนส่วนใหญ่นะครับก็คือเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งอบจปีหกสามคุณติ่งเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะเทียบการเลือกตั้งอบจหกเจ็ดกับการเลือกตั้งใหญ่ปีหกหกได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคนละสนามกันนะแล้วก็ตัวแปรเรื่องของรูปแบบการเลือกตั้งก็ต่างกันนะครับดังนั้นเขาก็เลยขอเทียบกับอบจหกสามซึ่งคะแนนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะมีประมาณ สองสาม จังหวัดที่คะแนนลดลงนิดหน่อยนะแน่นอนว่าก็คงจะเป็นเรื่องของการที่คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยนั่นแหละไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนปีหกสามเนี่ยเรียกว่าทุกจังหวัดเนี่ยคือแพ้หลุดลุ่ยนะครับแต่รอบนี้เนี่ยมันชนะมาหนึ่งจังหวัดแล้วมีอีกประมาณสี่จังหวัดเรียกว่าเกือบชนะอีกนิดเดียวก็จะชนะแล้วนะครับก็คือดังนี้ตราดสมุทรปราการเชียงใหม่แล้วก็นครนายกซึ่งคุณติงเนี่ยเขาก็เปิดตัวเปิดใจเลยว่า ครั้งหน้าเนี่ยเราจะเน้นหนักแน่นอนนะครับสี่จังหวัดนี้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับจังจังหวัดไหนที่เกือบชนะเนี่ยครั้งหน้าเขาต้องเอาให้ชนะถูกปะยิ่งนครนายกนี่ยิ่งหนักเลยนะครับแพ้ไม่ถึงหลักพันน่ะถัดมาก็จะเป็นสองเรื่องหลักๆที่ทางพรรคเนี่ยโดนตำหนิมานะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการหาผู้สมัครที่มันช้าเหลือเกินนะครับหลายๆที่เนี่ยมาเปิดตัวก่อนเลือกตั้งประมาณ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นเองซึ่งไอการหาเสียงก่อนเลือกตั้ง สองถึงสาม เดือนเมื่อเทียบกับบ้านใหญ่ที่เขาหาเสียงมาก่อนเราประมาณสิบปียี่สิบปีเนี่ยคือโอกาสชนะมันน้อยมากนะครับก็เลยโดนตำหนิมาว่าเฮ้ยถ้าจะแข่งเนี่ยมันต้องเปิดตัวผู้สมัครแบบก่อนเลือกตั้งสักสองปีไหมเออมันจะได้มีเวลาหาเสียงหน่อยอ่ะอย่างช้าสุดก็ปีนึงอ่ะปีนึงนี่คือช้าสุดแล้วนะครับแต่คุณเล่นมาเปิดตัวแบบก่อนเลือกตั้งแป๊บนึงอ่ะมันก็ชนะยากอ่ะเวลาหาเสียงมันน้อยเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของความขัดแย้งภายในครับแน่นอนอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปในจังหวัดนนทบุรีเนาะมันมีการซัดกันมีการไฟท์กันซึ่งคุณติ่งเนี่ยเขาก็ยอมรับว่ามีก็จะปรับปรุงซึ่งก็ไม่ได้บอกผมนะว่าจะปรับปรุงยังไงแต่เอาเป็นว่าเขาคงจะพยายามลดความขัดแย้งในพรรคจนได้แหละซึ่งก็มีสองเรื่องนี้เนาะที่คุณติ่งเขาบอกว่าเขาจะนำไปปรับปรุงพรรคซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับปรับปรุงเถอะแต่ปล่อยไว้อย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะประเด็นถัดมานะครับก็จะเป็นประเด็นที่คุณติ่งเนี่ยพูดไว้ทุกครั้งนะครับไม่ว่าใครจะเรียกเขาไปสัมภาษณ์เนาะเวลามีคนบอกโอ้ยมันแพ้มันชนะน้อยจังเลยมันจะไปรอดไหมมันควรจะชนะเยอะกว่านี้คุณติ่งเนี่ยเขาก็ย้ำเสมอนะครับว่าไอ้พรรคส้มเนี่ยมันเป็นพรรคที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับมากกว่าการชนะเลือกตั้งซึ่งมันไม่เหมือนกับพรรคการเมืองอื่นที่ไม่ได้เน้นการเปลี่ยนแปลงแต่เน้นชนะเลือกตั้งเยอะอย่างพรรคสีแดงอย่างพรรคสีน้ำเงินอะไรเงี้ยไอ้สองพรรคเนี้ยเรียกว่าชนะเลือกตั้งบ่อยมากเลยชนะมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วแต่ประเทศไทยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้เน้นการเปลี่ยนแปลงไงเขาเน้นชนะเลือกตั้งแต่พรรคส้มเนี่ยมันไม่ได้เน้นชนะเลือกตั้งนะมันเน้นความเปลี่ยนแปลงดังนั้นมันเทียบกันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเล่นคนละเกมนะครับระหว่างการเอาคนซื้อเสียงเข้าไปชนะเลือกตั้งกับการเอาคนไม่ซื้อเสียงเข้าไปชนะเลือกตั้งเนี่ยมันคนละเรื่องนะมันมันค่อนข้างยากมากเลยนะที่จะเอาคนไม่ซื้อเสียงเข้าไปแล้วเพื่อชนะเลือกตั้งเนี่ยคุณติ่งเนี่ยเขาก็พูดมาตลอดนะครับว่าเฮ้ยไม่อยากให้มองแค่ตัวเลขนะครับการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะเร่งความเปลี่ยนแปลงแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างซึ่งผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะชนะมาแค่หนึ่งที่เนี่ยแต่ผมมองว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับการเลือกตั้งอบจ ทั่วประเทศเนี่ยไม่ใช่การเลือกตั้งแบบลูกเมียน้อยอีกแล้วคนก็มองว่าอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการเลือกตั้งใหญ่แต่ว่าการเลือกตั้งปีหกเจ็ดเนี่ยเรียกว่ามีความคึกคักคนให้ความสนใจเยอะมากนะครับแล้วเราก็ได้อบจที่ไม่ซื้อเสียงเข้าไปอย่างน้อยหนึ่งจังหวัดเนี่ยผมว่ามันก็คือการเปลี่ยนแปลงแหละถึงแม้ว่า มันจะไม่เร็วทันใจเท่ากับที่หลายๆคนคิดไว้แต่มันก็นี่แหละการเมืองนะครับการขัดแข้งขัดขาการออกแบบเกมมาให้พรรคส้มแพ้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เขาเจอมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งคุณติ่งเขาก็พูดเหมือนเดิมทุกคลิปนะฮะซึ่งก็เป็นสไตล์ของเขาเนาะถัดมานะครับหลังจากที่คุณติ่งเขาก็แบบพูดพูดพูดไปของเขามันก็จะเข้าสู่ช่วงที่สองทีนี้ช่วงที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการสัมภาษณ์นะฮะว่าที่นายกลำพูนเนาะคุณติ่งสรายุทธเนี่ยเขาก็ถามคุณเฮงแหละว่าถามสั้นๆเลยว่าเออตกลงเนี่ยที่ชนะเนี่ยเพราะว่าบ้านใหญ่หรือเปล่านะโอ้โหเป็นคำถามที่คุณเฮงน่าจะตอบจนเมื่อยแล้วนะผมขอข้ามแล้วกันนะฮะเอาสั้นๆก็คือว่าพ่อของคุณเฮงเนี่ยเป็นบ้านใหญ่จริงแต่คุณเฮงเนี่ยไม่ได้เป็นบ้านใหญ่เอาแค่นั้นแล้วกันนะสั้นๆทีนี้คำถามถัดมาคือว่าโอเคแล้วทำไมถึงชนะเพราะว่าคนอื่นก็แพ้หมดแล้วที่ชนะเนี่ยชนะเพราะอะไรซึ่งถ้าถามผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่มีคนออกมาใช้สิทธิ์เยอะแต่คำตอบของคุณเฮงเนี่ยเขาก็บอกว่าแน่นอนครับคุณเฮงชนะเนี่ยเพราะว่าคุณเฮงเปิดตัวเร็วก่อนจะเลือกตั้งเนี่ยคุณเฮงเนี่ยลงพื้นที่หาเสียงมากว่าสองปีแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะเพราะว่าคุณเฮงเนี่ยไม่ใช่ผู้สมัครหน้าใหม่นะครับเป็นคนที่อยู่กับพรรคมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่เนาะแล้วก็ดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะกรรมการจังหวัดที่ลำพูนมาโดยตลอดซึ่งหมายความว่าเขาทำงานกับพรรคเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการลงพื้นที่เนี่ยก็คือแบบลงมาตลอดคือเขาไม่ได้เพิ่งจะเข้ามาเหมือนคนอื่นน่ะคนอื่นก็คือแบบว่าโอเคมีเปิดรับสมัครมีทาบทามแล้วก็ได้รับเลือกเข้ามาเนาะแต่คุณเฮงเนี่ยคือเขาแบบอยู่กับพรรคมานานหาเสียงมานานแล้วอะซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าว่ามันมีส่วนช่วยทำให้เขาชนะเลือกตั้งแต่ผมว่ามันก็มีหลายปัจจัยแหละซึ่งผมว่ายังไงเราก็คงปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าปัจจัยหลักก็คือคนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนาะคำถามถัดมานะครับคุณติ่งเขาก็ถามคุณเฮงว่าเออสิ่งที่คุณเฮงจะทำในร้อยวันกับสิ่งที่คุณจะทำในหนึ่งสมัยเนี่ยมีอะไรบ้างก็ขอแยกเป็นร้อยวันกับหนึ่งสมัยก็แล้วกันคุณเฮงเนี่ยเขาบอกว่าร้อยวันแรกเนี่ยคือมันอาจจะใช้งบอะไรได้ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าไอ้งบที่มีอยู่เนี่ยที่บอกว่าเจ็ดสิบเจ็ดล้านเนี่ยมันเป็นงบที่ทำมาจากอบจ.ชุดก่อนเนาะดังนั้นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในร้อยวันแรกเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายยกตัวอย่างเช่นการออกแบบเว็บไซต์ใหม่นะครับซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วในคลิปมันก่อนเนาะลองย้อนไปดูได้การทำทัฟฟี่ฟองดูนะครับที่คนกรุงเทพก็ใช้ในการแจ้งเรื่องผ่านไลน์แล้วก็มีระบบขึ้นบอกว่าเออตอนนี้เรื่องถึงไหนแล้วนะครับทำ Data Center นะครับก็คือทำเป็นข้อมูลนั่นแหละบอกว่าเออตรงไหนมีไฟไหม้เยอะตรงไหนรพสตไม่ครอบคลุมตรงไหนมันมีน้ำท่วมน้ำแล้งอ่าถัดมาก็คือเรื่องของการปรับปรุงสนามกีฬานะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณเฮงบอกว่าไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับก็แค่เอาคนเข้าไปทำความสะอาดนิดหน่อยแล้วก็จ้างคนมาดูแลทำให้มันปลอดภัยน่าใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณเฮงบอกว่าจะทำภายในร้อยวันแรกเนาะทีนี้แล้วถ้าเป็นหนึ่งสมัยล่ะสี่ปีนี้เนี่ยคนลำพูนจะได้อะไรบ้างนะครับคุณเฮงก็บอกเลยว่าเรื่องของน้ำประปาดื่มได้เนี่ยทำแน่นอนนะครับเรียกว่าตำบลละหนึ่งแห่งคือเขาพูดคำนี้เลยนะว่าตำบลละหนึ่งแห่งซึ่งถ้าเกิดว่าตำบลละหนึ่งแห่งเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยหมายความว่าทุกตำบลเนี่ยมันจะมีบางหมู่บ้านที่น้ำประปาดื่มได้ถูกปะเอาไว้เป็นแบบนำร่องไว้ก่อนซึ่งผมเข้าใจนะจริงๆไอ้นโยบายน้ำประปาเนี่ยเขาก็พูดมา ตลอดนั่นแหละว่าหนึ่งสมัยเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ดื่มได้ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะเพราะว่างบประมาณกับระยะเวลาเนี่ยมันไม่พอสิ่งที่ทำได้ก็คือนำร่องนะครับนำร่องทุกตำบลแต่ประเด็นก็คือว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยข้อเสียที่เกิดขึ้นก็คือชาวบ้านที่เขาไม่ได้น้ำประปาดื่มได้เนี่ยก็คงน้อยใจน่าดูแหละว่าแบบโอ๊ยตำบลนั้นได้แล้วแต่ตำบลฉันต้องรอสมัยหน้าเหรอถึงจะได้อันนี้ก็อาจจะเกิดข้อพิพาทนิดนึงแต่ว่าเขาก็คงอยากจะทำให้มันดื่มได้ทั้งจังหวัดแต่ว่าด้วยงบประมาณกับระยะเวลามันได้แค่นี้ก็โอเคถัดมานะครับก็คือแผนป้องกันน้ำท่วมระยะยาวเอาง่ายๆว่ามันจะเป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่เลยว่าเอ้ยทำยังไงให้ลำพูนมันไม่ท่วมซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะเพราะว่ามันเข้าใจยากนิดนึงแต่ประมาณว่าเขาจะทำแผนป้องกันน้ำท่วมก็แล้วกันอีกประเด็นหนึ่งนะฮะก็คือการอัปเกรดรพสตให้เป็นคลินิกชุมชนครับคุณเฮงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะพัฒนาทุกรพสตเลยนะครับย้ำว่าทุกรพสตแต่แต่ละรพสตเนี่ยมันก็จะอัปเกรดต่างกันนะครับแบบเดียวกับที่คุณได้เห็นในรายการสรยุทธ์อะถ้าเกิดว่าเป็นโซนไหนที่มันไม่มีโรงพยาบาลตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะอัปเกรดเยอะๆหน่อยนะครับให้รพสตกลายเป็นคลินิกชุมชนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่อื่นที่มีโรงพยาบาลประจำตรงนั้นอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะอัปเกรดแบบพื้นฐานนะฮะถ้าถ้าให้ผมเดาก็คงจะเอา telemedicine มาตั้งแหละก็คือเอาง่ายๆว่าทุกรพสตเนี่ยก็อาจจะมีหมอตู้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าที่ไหนห่างไกลหน่อยก็จะอัปเกรดให้เป็นคลินิกชุมชนอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณเฮงเขาบอกมาเนาะทีนี้คุณเฮงยังบอกอีกว่าอบจ.ลำพูนเนี่ยจะเป็นที่แรกของประเทศไทยเลยนะครับที่มีการเปิดเผยงบประมาณเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเป๊ะๆเลยว่าไอ้คนซื้อเสียงเข้ามาเนี่ยมันไม่มีทางเปิดงบประมาณให้มันเปิดเผยโปร่งใสให้ประชาชนรู้หรอกเพราะว่าเขาจะโกงไงถ้าเขาจะโกงเขาจะเปิดเผยทำไมล่ะคนไม่โกงเท่านั้นแหละที่เขาอยากจะทำให้มันโปร่งใสเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับคุณเฮงก็ฝากถึงนะฮะประชาชนคนทั่วไปว่าเออก็ขอให้ประชาชนเนี่ยตื่นตัวครับกับการเลือกตั้งเทศบาลเนาะช่วงเดือนพฤษภานี้เองนะก็อยากให้คนไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับอกหักกับผลเลือกตั้งอบจ.ไม่เป็นไรเทศบาลยังมีนะครับอันนี้ก็สู้ต่อไปแล้วกันซึ่งก็จบ part ของคุณเฮงเนาะหลังจากที่คุณเฮงจากไปแล้วเนี่ยรายการยังไม่จบนะฮะรุ่นเลขาพรรคก็พูดต่อคือต้องเล่าก่อนว่าหลังจากที่ชนะแค่หนึ่งที่เนี่ยหลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยกระแสตกหรือเปล่าอุ้ยก่อนหน้านี้ชนะเลือกตั้งพอมาอบจชนะแค่ที่เดียวกระแสตกแล้วคุณติ่งเนี่ยเขาก็พยายามพูดนะว่าเฮ้ยกระแสมันไม่ได้ตกนะลองดูผลโพลสิลองดูจากนิด้าโพลสิพรรคประชาชนเนี่ยมีคะแนนอยู่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่การเลือกตั้งอบจ.กับการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยมันต่างกันเยอะมันเทียบกันไม่ได้อ่าอันนี้คือสิ่งที่คุณติ่งเขาบอกมาเนาะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าตอนปีหกสามเนี่ยก็คือแบบพรรคส้มไม่ได้อบจ.เลยแม้แต่ที่เดียวเลยใช่ไหมครับแต่พอมาการเลือกตั้งหกหกเนี่ยเขาก็ชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งขึ้นมาจนได้ดังนั้นเนี่ยผมผมก็คิดนะว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้แม้แต่ที่เดียวยังชนะเลือกตั้งขึ้นมาได้แล้วถ้าเกิดว่าชนะหนึ่งที่แล้วมีแบบสจ.หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนนี่มันจะชนะไปถึงขนาดไหนดังนั้นผมว่ามันก็ต้องได้สองร้อยอัพอยู่แล้วใช่ไหมเลือกตั้งครั้งหน้าไม่น่าจะทำให้แพ้เลือกตั้งใหญ่ถูกปะประเด็นถัดมานะครับเขาบอกว่าสนามเลือกตั้งต่อไปเนี่ยก็คือการเลือกตั้งเทศบาลนะฮะแล้วสนามแรกที่จะต้องแข่งกันเลยก็คือสนามพิษณุโลกเพราะว่ามีการลาออกก่อนอีกแล้วนะฮะซึ่ง แน่นอนว่าคนที่ลาออกก่อนก็คือคนที่กลัวแพ้แหละซึ่งสาเหตุที่เขากลัวแพ้เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะชนะหรือเปล่าไงดังนั้นเขาเลยต้องลาออกก่อนซึ่งเราก็มารอลุ้นกันนะผมก็ต้องทำคลิปวิเคราะห์เลือกตั้งพิษโลกแน่นอนนะฮะรอดูเลยประเด็นถัดมานะครับคุณติ่งเนี่ยเขาก็เล่าว่าพรรคส้มเนี่ยจะส่งแข่งสนามเทศบาลนครด้วยนะครับเห็นบอกว่าจะส่งประมาณสิบแห่งจากสามสิบแห่งเนาะที่เคาะแล้วเนี่ยก็คือขอนแก่นเชียงรายแม่สอดโคราชซึ่งจะคัดเลือกโดยส่วนกลางเนาะซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยอีกหกแห่งที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวัดที่เขาเกือบชนะอบจอย่างเชียงใหม่สมุทรปราการอุดรนครนายกแล้วก็ตราดเนี่ยอันนี้ก็น่าจะส่งนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลนะครับที่เป็นเทศบาลที่แบบเล็กที่สุดเลยเห็นคุณติ่งบอกว่าน่าจะส่งประมาณสักหนึ่งร้อยแห่งซึ่งหนึ่งร้อยแห่งเนี่ยก็จะคัดเลือกโดยทีมจังหวัดนะครับถ้าเกิดว่าทีมจังหวัดอยากจะส่งก็ส่งชื่อมาที่พรรคเนาะอันนี้ก็จะเป็นการบริหารภายในของพรรคถัดมานะครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วก็คือช่วงของการตอบคำถามจากทางบ้านเนาะก็คือมันเป็นไลฟ์สดและแน่นอนว่ามันก็ต้องมีคนแบบถามคำถามเข้ามาทางช่องแชทคำถามแรกนะครับมีคนถามว่าทำไมเทศบาลที่ได้งบประมาณเยอะๆอย่างชลบุรีเนี่ยถึงไม่ส่งอ้าวโหรู้ขนาดนั้นเลยเหรอผมยังไม่รู้เลยว่าชลบุรีส่งหรือเปล่าแสดงว่าคนที่ถามนี่ก็ต้องวงในเหมือนกันเนาะทีนี้คุณติ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้เนาะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เทศบาลนครส่วนกลางก็จะไม่เข้าไปยุ่งนะครับก็ให้เป็นหน้าที่ของทีมจังหวัดไปว่าจะส่งหรือไม่ซึ่งที่ชลบุรีเนี่ยทีมจังหวัดก็คงไม่ส่งใช่ไหมซึ่งถ้าตอบแบบนี้แสดงว่าคุณติ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องไม่ส่งต้องไปต้องไปถามทีมจังหวัดชลบุรีนะครับแต่ถ้าถามผมนะผมว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องของความพร้อมแหละเข้าที่เข้าที่ดูเนี่ยเขาคงไม่พร้อมนะซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าทีมจังหวัดชลบุรีมันไม่ได้แบบแข็งแกร่งแข็งแรงขนาดนั้นอ่ะมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องไปปรับปรุงกันไปเนาะคำถามที่สองนะครับเขาถามว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะเลือกผู้สมัครตามผู้นำชุมชนชาวบ้านเขากลัวว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยพรรคส้มจะแก้ยังไงคุณติ่งก็บอกว่าเออไอการแย่งคะแนนจากคนที่มีความใกล้ชิดกับผู้นำชุมชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากแต่มันก็คงจะไม่มีทางเลือกอื่นนะนอกจากการใช้เวลาพูดคุยนะจนกว่าชาวบ้านก็จะเข้าใจว่าทำไมถึงต้องเลือกคนไม่ซื้อเสียงเข้าไปทำงานเนาะก็จะใช้ลำพูนนี่แหละนะเป็นแบบอย่างทำให้ดูว่าคนไม่ซื้อเสียงเนี่ยมันดีอย่างไรซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ชาวบ้านยังเลือกผู้สมัครตามผู้นำชุมชนอยู่เนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่ามันมันคงไม่มีแบบอย่างให้เห็นแหละว่าคนที่ไม่ซื้อเสียงเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนซื้อเสียงก็ชนะตลอดเขาก็เลยไม่รู้ไงว่ามันแตกต่างกันยังไงลำพูนนี่แหละผมเชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจมาเลือกพรรคส้มก็ได้คำถามสุดท้ายนะครับมีคนถามว่าทำไมสมุทรปราการเนี่ยถึงแพ้นะครับทั้งๆที่คะแนนเนี่ยเยอะมากเลยตอนเลือกตั้งหกหกเนี่ยโอ้โหได้คะแนนมา สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคะแนนเยอะมากทำไมยังแพ้อีกคุณติ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไอการวิเคราะห์การเลือกตั้งท้องถิ่นโดยใช้คะแนนการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยมันไม่ควรทำนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันต่างกันเยอะแล้วก็ทุกที่เนี่ยยากหมดนะครับมีคะแนนถือไว้เยอะหรือมีคะแนนถือไว้น้อยมันยากหมดแหละเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งแบบหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งพอมันเป็นการเลือกตั้งแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันจะต้องดันคะแนนให้เกิน ห้า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันยากอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีทิ้งท้ายมาด้วยว่าการเลือกตั้งวันเสาร์ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แพ้เนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่สาเหตุที่สามารถควบคุมได้เนี่ยก็คือทางพรรคเนี่ยยังชวนคนมาเลือกตั้งได้น้อยอยู่นะครับแล้วก็ทีมสมุทรปราการเนี่ยที่เห็นมีคะแนนเยอะๆอย่างนี้เนี่ยแต่เขามีความพร้อมในการหาเสียงแค่เดือนครึ่งเท่านั้นเองหมอเอ็กซ์เนี่ยยังไม่ได้มีเวลามากนะในการลงหาเสียงไม่เหมือนกับคุณเฮงเนาะที่หาเสียงมากว่าสองปีนะครับดังนั้นก็คงเป็นสิ่งที่ทางพรรคก็ต้องเอาไปพัฒนาต่อไปแหละส่งท้ายกันสักนิดนึงนะครับหลังจากที่ผมแบบไปดูคลิปลับเฉพาะสำหรับสมาชิกพรรคมาแล้วเนี่ยผมก็อยากให้มีคลิปแบบนี้บ่อยๆเนาะเพราะว่านอกจากที่ผมจะได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังการบริหารงานของพรรคแล้วเนี่ยผมจะมีเรื่องมาเล่าให้คนดูฟังด้วยไงซึ่งไอ้เรื่องราววงในเนี่ยผมชอบอยู่แล้วนะผมก็อยากรู้ไงว่าเฮ้ยข้างในนี่เขาทะเลาะอะไรกันเขาคุยอะไรกันเขาบริหารกันยังไงคืออยากเสือกอยู่แล้วไงคนเราอ่ะผมก็ขอให้มีคลิปแบบนี้บ่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็การเลือกตั้งครั้งหน้านะครับแน่นอนก็อยากให้ทุกคนจับตามองนะครับสนามเทศบาลเรียกว่าใหญ่ไม่แพ้อบจเลยนะครับแล้วก็บางเทศบาลอย่างเทศบาลเชียงใหม่เนี่ยได้งบประมาณเยอะกว่าอบจลำพูนทั้งจังหวัดอีกพิษณุโลกรอดูเลยนะครับเวทีนี้เดือดแน่นอนเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับในคลิปเนี่ยมันมีการพูดมาหลายครั้งเหลือเกินว่าเฮ้ยเนี่ยมันแพ้เพราะว่ามีการเลือกตั้งวันเสาร์ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าผมไม่อยากให้ทางพรรคอ่ะใช้เหตุผลนี้เป็นตัวบอกว่าทำไมถึงแพ้ไงเพราะว่าอย่างที่คุณพิธาเคยพูดไว้เนาะว่าพรรคส้มเนี่ยมันเป็นพรรคที่ลงแข่งในกติกาที่ออกแบบไม่แพ้มาตลอดแล้วคุณคิดจริงๆเหรอว่ากกต.ที่คัดเลือกโดยคสช.เนี่ยจะพยายามออกกฎให้มันเข้าข้างคุณไม่มีทางนะครับเผลอๆเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยเลือกตั้งวันพุธด้วยผมถึงเห็นด้วยกับคุณชัยธวัฒน์ที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการคุณจอมขวัญนะว่าเฮ้ยทางพรรคเนี่ยควรจะออกแบบโครงสร้างของพรรคมาให้เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์นะครับต่อให้คุณเลือกตั้งวันพุธฉันก็สามารถชนะได้เพราะฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณอาจจะมามุกนี้ซึ่งผมเห็นด้วยนะกับคุณตอบมาว่าเฮ้ยพรรคส้มอ่ะถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศจริงๆอ่ะมันมาทำตัวกระจอกมันไม่ได้หรอกมันต้องดักไว้ทุกทางนะครับจะให้แบบคาดหวังว่ากกต.จะมาใช้กฎเข้าข้างพรรคส้มเนี่ยโอ้โหมันโลกสวยไปนิดนึงนะครับดังนั้นผมเห็นด้วยกับคุณต๋อมว่าเฮ้ยพรรคต้องเตรียมพร้อมเลยนะไม่ว่าจะเลือกตั้งวันไหนก็สามารถชนะได้ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันซึ่งสุดท้ายนี้ผมก็เอาใจช่วยแล้วกันนะอะไรที่มันยังปรับปรุงได้ก็ขอให้ปรับปรุงแล้วก็ขอให้ชนะเทศบาลเยอะๆก็แล้วกันซึ่งผมคิดว่าคงน่าจะชนะเยอะกว่าหนึ่งที่อ่ะเพราะว่ามันก็น่าจะง่ายกว่าการเลือกตั้งอบจใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เล็กแล้วก็แข่งกันในตัวเมืองด้วยนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นสนามที่พรรคประชาชนเนี่ยก็น่าจะชนะเยอะอยู่ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้เนาะคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามานะครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีเจอคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe และประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย